สวัสดีครับภูเขา Modern Field สร้างบ้านเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลุยงานเพิ่มเติมกันต่อครับรีวิวเคาน์เตอร์ครัว Built In โดยทีมช่างของบริษัท รับชมกันได้เลยครับเคาน์เตอร์ครัว Built In นะครับ ก็จะมีขนาดความยาวด้านนี้อยู่ที่ สาม เมตรนะครับส่วนด้านนี้จะอยู่ที่ สองเมตรสี่สิบ ความสูงเคาน์เตอร์จะอยู่ที่ แปดสิบ เซนมาตรฐานนะครับ ตัวชั้นวางของตรงนี้ก็เช่นกันสูงอยู่ที่ แปดสิบ เซนเพื่อที่ว่าจะได้หยิบ ของขึ้นลงวางของได้อย่างสะดวกหน้าเคาน์เตอร์ฝั่งนี้นะครับจะอยู่ที่ หกสิบ เซน ส่วนความลึกของชั้นเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบ เซนถ้าเกิดชั้นตัวนี้ มันลึกเกิน สามสิบ เซนเวลาเรา ล้างจานตรงนี้ เงยหัวขึ้นมามันก็จะชนชั้นเพราะฉะนั้น ก็จะต้องสั้นกว่าตัวเคาน์เตอร์ หกสิบ เซนแล้วก็ สามสิบ เซนแต่ว่าถ้าเกิดเคาน์เตอร์ตัวนี้ยาวขึ้น ตัวชั้นก็จะสามารถกว้างขึ้นออกมาได้อีก top เคาน์เตอร์ครัวทั้งหมดนะครับจะเป็น หินเทียมคริสตัลไวท์ความหนามาตรฐานอยู่ที่ สอง เซน และพิมพ์ลาย Rosso นะครับก็จะเป็นลายแบบนี้เลยสวยๆที่เราใช้หินเทียมก็เพราะว่าจะมี ความแกร่งมากกว่า หินธรรมชาติทั่วไปหินธรรมชาติทั่วไปมันจะมีรูพรุนเวลาเราทำน้ำหกหรือ โดนแรงกระแทกแรงๆมันก็จะเสียหายได้น้ำก็จะซึมลงไปได้แต่ว่าตัวหินเทียมเนี่ยครับมันจะแกร่งกว่าก็คือ ทนน้ำได้เลยโดนทินเนอร์ด้วยทนทินเนอร์ก็ได้แล้วก็สามารถกันรอยขีดข่วนได้ทนทานกว่า หิน ธรรมชาติแต่ราคาก็จะสูงกว่าเท่าตัวเลยหินธรรมชาติก็ราคาจะอยู่ที่ประมาณสัก สองพัน บาทบวกลบแต่ว่าตัวนี้ก็ปาเข้าไปประมาณสัก สี่พัน บวกลบเลย ความกว้างของฝั่งนี้ครับที่เป็น island เรียกว่า island แล้วกันตรงนี้ก็คือ แปดสิบ เซน ก็จะสามารถนั่งได้สี่ท่าน จะกว้างกว่าโซน เคาน์เตอร์ครัวตรงนี้หน่อยหนึ่งครับ ยี่สิบ เซนเพื่อที่จะได้แบบว่านั่งสบายแล้วก็ วางของทานข้าวแล้วก็ชมวิว ทางด้านนี้ได้อย่างสวยงามนะครับ การเก็บงานของ หินเทียมนะครับก็จะเป็นการ เจีย สี่สิบห้า ลบเหลี่ยมโดยรอบขอบทั้งหมดเลย และบริเวณรอยรอยต่อทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นการต่อชนของหิน แล้วก็รวมความหนาตรงนี้อยู่ที่ แปด เซนติเมตร การเก็บงานก็จะ สวยแบบนี้เลยยาแนวเก็บงานด้วยสีขาวนะครับก็จะกลืนกับหินไปเลย ต่อมาจะเป็นโซน ล้างจานนะครับแล้วก็เตรียมอาหาร หน้าบานทั้งหมดที่เป็นสีดำก็คือจะใช้เป็น ไม้อัด เอช เอ็ม อาร์ ปิดด้วยผิวลามิเนต ผิวลามิเนตตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะครับ และติดมือจับด้วยอลูมิเนียมสีทอง ความความยาวอยู่ที่ ยี่สิบ เซนก็จะเปิดง่าย และเป็น soft close ด้วย ทั้งบานลิ้นชักและก็บานเคาน์เตอร์ด้วย ข้างใต้เคาน์เตอร์ตรงนี้ก็จะเป็นปิดผิวลามิเนตสีดำเงาเช่นเดียวกันนะครับ ทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านใต้ ชั้นวางของก็เช่นกันนะครับ เป็นไม้ HMR ปิดผิวลามิเนตสีไมโยโอ๊กนะครับ พร้อมกับจะมีชั้นวางของที่เป็นกระจก กระจกธรรมดาหนา หก มิลนะครับ ทุกชั้นเลย และมีไฟ แอล อี ดี ซ่อนอยู่ตามชั้น ส่วนด้านบนเป็นไฟดาวไลท์แบบฝังนะครับ สามารถเปลี่ยนหลอดไฟได้ ที่เป็นกระจกก็เพราะว่าแสงก็จะตกลงมา ถึงข้างล่างก็จะเพิ่มความหรูหรามากขึ้น และอีกด้านหนึ่งริมสุดของเคาน์เตอร์นะครับ ก็จะมีตู้โชว์ ตู้โชว์กระจกใสทั้งชั้นวางของและบริเวณหน้าบานด้วย เผื่อว่าวางของโชว์บริเวณนี้ก็จะออกมาสวยงามเลย ตรงนี้ก็เป็น soft close เช่นเดียวกัน บริเวณผนังโซนล้างจานนะครับ ก็จะปูด้วยกระเบื้องผิวเงาจากบุญถาวรนะครับ ที่เลือกผิวเงาเพราะว่าจะได้เวลาเลอะจะได้ทำความสะอาดง่าย และมีหินเทียมคริสตัลไว้แลบขึ้นมา สิบ เซน เพื่อที่จะได้ดูมี detail ผนังมากขึ้น ถ้าเกิดว่าเราปูกระเบื้องทั้งหมดนะครับ มันก็จะดูธรรมดาไป ถ้าเกิดมีตัวนี้มาตัดมันก็จะมีความสวยงามมากขึ้น และตัวนี้ครับกระเบื้องจะเป็นขนาด หกสิบ คูณเมตรยี่สิบ ที่เราเลือกปูแนวตั้ง ก็เพราะว่าจะได้ล้อไปกับตัวหน้าบานฝั่งด้านนี้ เป็นเส้นตั้งเดียวกัน ถ้าเกิดว่าเราปูแนวนอน มันก็จะเห็นเส้นพาดยาวตรงๆแบบนี้เลย มันก็จะดูไม่สวยงาม อีกหนึ่งไฮไลท์เด็ดของเคาน์เตอร์ครัวนะครับ ก็คือตัวซิงค์ล้างจาน ตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่น บวกลบเลยครับ จากบุญถาวร ยี่ห้อ Kitchen Studio นะครับ ก็คือเป็นทั้งน้ำร้อนน้ำเย็น การควบคุมการทำงานอยู่ตรงนี้ อ่า เปิดลงมาเป็นน้ำร้อน ตรงนี้ก็เป็นน้ำเย็น ฟังก์ชันที่หนึ่ง ตัวนี้จะเป็นก๊อกสำหรับกรองน้ำกินนะครับ ก็คือเปิดตรงนี้ได้เลย แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ซื้อตัวเครื่องกรองของน้ำกินมานะครับ ฟังก์ชันแรกตรงนี้ก็คือจะเป็นน้ำตก อ่า เป็นแบบนี้ มีไฟ แอล อี ดี สวยๆตรงนี้ด้วย พร้อมบอกเวลาว่าเราเปิดน้ำมานานเท่าไหร่แล้ว พร้อมกับอุณหภูมิอยู่ข้างกันเลย ต่อมาจะเป็นฟังก์ชันฝักบัวนะครับ สามารถเปิดคู่กันได้เลย ถ้าเราไม่ต้องการใช้ตัว น้ำตกก็ปิดได้ น้ำก็จะตรงนี้ก็จะแรงขึ้นเปลี่ยนหัวได้ด้วยตรงนี้นะครับ และสามารถดึงออกมาได้ด้วยนี่ดึงออกมา ล้างได้สะดวก ต่อมาตัวนี้ผมชอบมากเลย มีแก้วมานะครับวางปึ้งแต่ต้องกดไว้ด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวน้ำกระเด็น กดปึ๊บนี่มันก็จะล้างแก้วให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวสุดท้ายก็จะเป็นน้ำตกฝั่งทางนี้ และตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่น้ำยาล้างจานนะครับ จะอยู่ข้างล่าง ใส่น้ำยาล้างจานมันก็จะปั๊มขึ้นมาข้างบน และอีกตัวหนึ่งก็คือ เป็นตัวกลมๆนะครับอันนี้ระบาย เป็นตัวปรับ การระบายของน้ำ นะครับ ก็คือเหมือนตัวปิดปิดตัว ฟอร์เดน ไม่ให้น้ำไหลออก ถ้าเปิดหมุนสุดตรงนี้ก็คือมันจะปิด ไม่ให้น้ำไหลออกไปข้างนอกแล้วก็ถ้ากดตรงนี้ มันก็จะเปิดให้น้ำสามารถไหลลงฟอร์เดนได้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเคาน์เตอร์ครัวของทางบริษัทนะครับ ถ้าท่านใดต้องการที่จะบิวเคาน์เตอร์ครัวสวยๆแบบนี้สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า หก เก้า หก ห้า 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 หรือ Facebook YouTube รับสร้างบ้านปากช่องเขาใหญ่ Modern Field บริษัทเราทำทั้งหมดเลยทั้งสร้างบ้านและ Built In ยังไงฝากผลงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ